สนับสนุนโดย จี ซี เคมีที่เข้าถึงทุกความสุข
สวัสดีค่ะ สุขแบบไทยใจพอเพียงสัปดาห์นี้ดิฉันมาอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ <laughs> คือพยายามจะเล่นมุกนี้ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่า เอ้า มันจะเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมว่ามาปลูกสตรอเบอรี่ญี่ปุ่น มันก็ต้องปลูกที่ญี่ปุ่นสิ แล้วก็ตอนนี้เดือนอะไร นี่กันยาตุลาอย่างเงี้ยนะคะ อากาศบ้านเราถึงฝนจะตกแต่ก็ร้อนสะบัดเลยค่ะ แต่กลายเป็นว่านะคะปลูกสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นที่บอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยที่อยู่เนี่ยเมื่อกี้โกหกก็คือจริงๆแล้วอยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ บางคนอาจจะรู้ข่าวนี้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับดิฉันเนี่ยตื่นเต้นมาก เฮ้ย มันเป็นอย่างนั้นได้ด้วยหรือนะคะ วันนี้เลยมาหาคำตอบค่ะ ที่ฟาร์มฮารุมิกิจังหวัดระยองนะคะ กับผลผลิตสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นแท้ๆเลยค่ะ แต่ว่าน่าจะเชื้อชาติไทยไหมเนาะ เพราะว่าปลูกในประเทศไทยแล้วก็โตในประเทศไทยเนาะนะคะ อากิฮิเมะนะคะ อยู่ที่จังหวัดระยอง เดี๋ยวพาไปชมในวันนี้นะคะ
จังหวัดระยองเมืองแห่งราชาผลไม้หลายอย่าง แต่ว่าคุ้นเคยกันดีคือทุเรียนมังคุดเงาะ วันนี้ระยองมีอีกหนึ่งผลไม้อร่อยไม่แพ้กัน แต่ว่าเมืองร้อนแบบนี้ปลูกผลไม้เมืองหนาวได้ สตรอเบอรี่พันธุ์ญี่ปุ่นอากิฮิเมะ พันธุ์นี้ค่ะชอบอากาศเย็นแต่ปลูกที่ระยองได้ด้วยนะคะ คุณภาพเหมือนญี่ปุ่นเลย ขนาดก็เหมือนรสชาติก็เหมือนค่ะเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวฟาร์มสตรอเบอรี่กันนะคะ ช่วงนี้เราไปชมนวัตกรรม สสส โคแฟก นวัตกรรมสร้างชุมชนค้นหาความจริง ประชาชนตรวจสอบข้อเท็จจริงและร่วมแบ่งปันข้อมูลข่าวได้ ก่อนเชื่อและแชร์ออกไปข้อมูลข่าวสารต่างๆ ทั้งภัยพิบัติ โรคอุบัติใหม่ สุขภาพสมุนไพร อาหารเสริม และการขายสินค้า ถูกเผยแพร่บนสื่อออนไลน์เป็นจำนวนมาก การจะได้รู้ว่าข่าวจริง ข่าวปลอมนี้ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส ได้ทำงานร่วมกับเครือข่ายป้องกันและตรวจสอบข่าวลวง จัดทำโคแฟก นวัตกรรมสร้างชุมชนค้นหาความจริง ให้ประชาชนมาตรวจสอบข้อเท็จจริงและร่วมแบ่งปันข้อมูลของข่าว ผ่านเว็บไซต์ โคแฟก ดอท โอ อาร์ จี และ ไลน์ แอท โคแฟก ก่อนเชื่อและแชร์ข้อมูลออกไปเพียงกรอกข้อความที่ท่านสงสัยหรือต้องการจะทราบจะมีหมวดหมู่ขึ้นมาค่ะ เช่นโควิด สิบเก้า ก็ดูรายละเอียดข้อมูลความคิดเห็น มาตรวัดระดับมีลูกศรชี้จากแดงไปเขียวหมายถึงข้อมูลที่ลวงไปจนถึงข้อมูลที่เป็นความจริง
โคแฟกเป็นพื้นที่ร่วมของการตรวจสอบข่าวนะครับ กระบวนการเหล่านี้เนี่ยเป็นอยู่ในรูปแบบของเวทีหรือแพลตฟอร์มนะครับที่ก็มีการส่วนร่วมของผู้คนอย่างกว้างขวางนะครับในการที่ช่วยดูแลข่าวสารแล้วก็มาแก้ไขข่าวสารที่ไม่ถูกต้องนะฮะแล้วก็เผยแพร่สิ่งที่ถูกต้องเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญกันเรามีเครือข่ายอื่นๆที่ ต้องใช้ข้อมูลข่าวสารสุขภาพนะครับซึ่งก็ต้องมีการตรวจความจริงความถูกต้องแล้วก็ต้องเผยแพร่ไปเนี่ยก็จะมาร่วมกันในแพลตฟอร์มนี้ด้วยครับ โคแฟกจะเป็นเครื่องมือของการสื่อสารยุคใหม่ที่เมื่อกรองข่าวที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยข่าวที่ดีต่อสุขภาพนะฮะและข่าวที่ทำร้ายสุขภาพก็จะถูกคัดกรองให้เหมาะสมขึ้นครับ
นอกจากนี้ยังจัดอบรมจิตอาสาในการตรวจสอบความจริงของข่าวผ่านงานเสวนาเปิดตัวโคแฟกทำไมความจริงร่วมจึงสำคัญโดยประชาชนต้องมีสองทักษะคือตรรกะความคิดในการตรวจสอบข่าวและทักษะในการสะท้อนความคิดเข้าใจและเท่าทันตัวเองจึงจะช่วยหยุดยั้งการระบาดของข่าวปลอมได้ค่ะ
เราอยากจะสร้างวัฒนธรรมให้ทุกคนกลายเป็น fact checker หรือว่าเป็นคนที่ตรวจสอบข่าวเช็คก่อน ที่จะแชร์หรือที่จะเชื่อ แล้วถ้าเห็นว่ามันผิดเนี่ยควรจะช่วยแก้ไขด้วย มันถึงจะเป็นหนทางในการรับมือกับปัญหา fake news ข่าวลวงได้ค่ะ กลุ่มเหล่านี้ จะเป็น super correct จะเป็น corrector ด้วย เพราะว่าข่าวลวงมันแพร่ตามทฤษฎีบอกว่าเพราะว่ามี spreader และ super spreader การที่จะรับมือกับ super spreader หรือ spreader ได้เหมือนรับมือกับไวรัสเราต้องมี corrector เพราะฉะนั้นการที่มีอาสาสมัครเยอะๆ มีคนมาร่วมกันเยอะๆเนี่ยทุกคนก็จะกลายเป็น corrector และ super corrector ที่จะช่วยระยับระงับยับยั้งการระบาดของข้อมูลข่าวสารค่ะ
สสสชวนเครือข่ายที่ทำงานร่วมกันเช่นตำบลสุขภาวะโรงเรียนมหาวิทยาลัยและสถานประกอบการทั่วประเทศเข้ามาร่วมกันเป็นชาวชุมชนคนโคแฟกและสนับสนุนฐานข้อมูลด้านสุขภาพมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ข้อมูลให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้อย่างถูกต้องสะดวกรวดเร็วแล้วก็ทันต่อเหตุการณ์ค่ะปัจจุบันโคแฟกเปิดให้ประชาชนใช้งานได้แล้วนะคะบนเว็บไซต์ โคแฟก ดอท โอ อาร์ จี และ ไลน์ แอท โคแฟก มาร่วมกันตรวจสอบข่าวลวงเพื่อเปลี่ยนสังคมไทยให้เป็นสังคมรู้เท่าทันสื่อเพื่อสุขภาวะที่ดีของสังคมค่ะ ถ้าสงสัยว่าข่าวนี้จริงหรือเปล่าตรวจสอบได้นะคะที่เว็บไซต์ โคแฟก ดอท โอ อาร์ จี และ ไลน์ แอท โคแฟก มาร่วมกันตรวจสอบข่าวลวงกันค่ะช่วงนี้เราไปดูการทำงานควบคุมและลดปัจจัยเสี่ยงสุขภาพเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าการพนันและอุบัติเหตุในกลุ่มเด็กและเยาวชนสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพกับสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยทำเรื่องนี้ร่วมกันมาเข้าปีที่สิบแล้วค่ะ เข้าสู่ปีที่ สิบ ในการทำงานควบคุมและลดปัจจัยเสี่ยงสุขภาพทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การพนันและอุบัติเหตุในกลุ่มเด็กและเยาวชน ของสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทย โดยสสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ เป็นกลไกสำคัญที่สนับสนุนมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งเรื่องความรู้เครือข่ายและงบประมาณ ทำให้เด็กและเยาวชนทั่วประเทศหันมาดูแลตัวเอง มีพฤติกรรมทางสุขภาพที่ดีขึ้น เกิดการสื่อสารกันเองในกลุ่มเยาวชนด้วยสำหรับปีที่ สิบ นี้มีการจัดมหกรรมเด็กและเยาวชนรู้เท่าทันปัญหาปัจจัยเสี่ยงด้านสุขภาพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สร้างสรรค์นวัตกรรมส่งเสริมสุขภาวะ เพื่อประโยชน์ของเด็กและเยาวชนไทย เพื่อยื่นข้อเสนอรัฐบาล หก ข้อ และยังมีการมอบรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ ต่อการรณรงค์สร้างเสริมสุขภาพในกลุ่มเด็กและเยาวชนมากกว่า สามสิบ หน่วยงานด้วย
สิ่งนี้จึงเป็นหัวใจสำคัญที่เราเราทำไม่ใช่แค่เรื่องอุบัติเหตุอย่างเดียว เรื่องบุหรี่ด้วยเช่นกันนะครับ เรื่องของการพนันด้วยเช่นกันนะครับผมก็เป็นสิ่งที่เราพยายามจะขับเคลื่อนในมิติของการการสื่อสาร มิติที่สองที่เราทำก็คือการไปยื่นข้อเสนอหรือเป็นภาคนโยบายต่างๆนะครับ เฉพาะอย่างเช่นเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ถ้าของเดิมเราก็คุมกันยากอยู่แล้ว แล้วมีของใหม่เข้าไปเติมอีกเนี่ยเกรงว่าเราจะไม่สามารถที่จะควบคุมได้ดีในระดับที่ในต่างประเทศทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปยื่นหนังสือแล้วก็มีการแก้ไขกฎหมาย การแก้ไขปรับปรุงกฎหมายต่างๆ เราทำทั้งขึ้นทั้งล่อง ล่องที่ลงไปหาเด็กกับขึ้นที่ไปสู่ระดับนโยบายครับ เราพยายามสถาปนาตัวเองให้เป็นคนกลางที่จะเอาความรู้จากผู้ใหญ่ที่มันยากมากๆนะครับ วิชาการข้อมูลตัวเลขสถิตินะมาแปลงเป็นสารที่จะให้น้องๆเข้าใจได้ง่ายนำมาสู่สื่อที่เป็นประโยชน์หรือว่าสื่อที่เข้าใจง่ายดูแล้วหนึ่งนาทีเก็ตเข้าใจเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยในระยะสั้นคงไม่เปลี่ยนพฤติกรรมครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาเห็นบ่อยๆ ซ้ำๆเป็นประจำเนี่ยมันจะทำให้เขาได้เห็นถึงโทษแล้วก็พิษภัยแล้วในท้ายที่สุดเขาก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมไปช่วยกันผลักดันให้น้องๆเยาวชนทุกมุมประเทศนะครับได้เห็นถึงการมีความรับผิดชอบต่อการรักษาสุขภาพตนเอง
หก ข้อเสนอก็คือ คงไว้ซึ่งมาตรการห้ามนำเข้าและจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทย ป้องกันนักสูบหน้าใหม่ การลงโทษขั้นเด็ดขาดแก่ผู้จำหน่ายบุหรี่ที่ไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐบาลควรปราบปรามอย่างจริงจังกับกลุ่มธุรกิจผิดกฎหมาย ที่ลักลอบเปิดช่องทางเล่นพนันผ่านสื่อออนไลน์ การขอให้รัฐบาลสนับสนุนบริการให้คำปรึกษาผู้มีปัญหาและถูกผลกระทบจากการพนัน รวมถึงสื่อสารและรณรงค์เพื่อสร้างความรอบรู้แก่เด็กและเยาวชน การสร้างองค์ความรู้ที่ถูกต้องในการใช้รถใช้ถนนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการสวมหมวกนิรภัย การจัดทำข้อมูลการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในกลุ่มเด็กและเยาวชน เพื่อเป็นข้อมูลในการกำหนดนโยบายอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รับข้อเสนอดังกล่าวนี้และเห็นความสำคัญในการแก้ปัญหาในรูปแบบเพื่อนเตือนเพื่อน พร้อมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆที่จะช่วยป้องกันปัจจัยเสี่ยงสุขภาพของเด็กและเยาวชนด้วย
น้องๆกลุ่มนี้เนี่ยจะรณรงค์ต่อต้านเรื่องบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า เรื่องเอ่อการรณรงค์ใส่หมวกกันน็อกหรือว่าการท้องก่อนแต่งก็ดี น้องๆเยาวชนกลุ่มนี้นะครับก็ได้ประสานกับทางกระทรวงสาธารณสุข โดยกรมสุขภาพจิตนะครับได้ออกไปช่วยกันดูแลเยาวชนกลุ่มเสี่ยงนะครับตามที่ต่างๆ ตามจังหวัดต่างๆ น้องๆกลุ่มนี้ครับเป็นผู้ที่ไปยื่นหนังสือของการต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าที่กระทรวงท่านรัฐมนตรีนะครับเป็นผู้รับมอบเองด้วยว่าไม่เห็นด้วยกับบุหรี่ไฟฟ้านะครับผมถึงได้บอกว่าต้องขอขอบคุณน้องๆยุวทัศน์ประเทศไทยกลุ่มนี้ครับที่ได้แสดงจุดยืนตั้งแต่แรกว่าโทษของบุหรี่ไฟฟ้าหรือว่าบุหรี่จริงก็ดีนะครับหรือการพนันออนไลน์ก็ตามนะครับมันเป็นโทษอย่างมากนะครับนอกจากว่าจะถ้าเป็นบุหรี่ก็เสียสุขภาพนะครับไม่ว่าทั้งทางตรงและทางอ้อมแหละครับส่วนการพนันออนไลน์นั้นนอกจากจะเสียกับตัวเด็กๆเองแล้วนะครับจะสร้างความเดือดร้อนให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยคุณพ่อคุณแม่นอกจากจะเป็นทุกข์แล้วนะครับยังต้องตามไปใช้หนี้นะครับก็ทำให้ครอบครัวเกิดปัญหาตามมาในภายหลังข้อเสนอนี้นะฮะแน่นอนครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยทางกระทรวงเราต่อต้านแล้วก็ไม่รับไม่ไม่ไม่รับแน่นอนนะครับถ้าหากว่ามีการแอบลักลอบจำหน่ายหรือลักลอบขายนะครับทางเราก็จะดำเนินการขั้นเด็ดขาดต่อไปครับ
ที่ผ่านมาสสสส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมด้านเด็กและเยาวชนจำนวนมาก เช่นกิจกรรมผลิตสื่อรณรงค์เรื่องบุหรี่ กิจกรรมรณรงค์รักอย่างสร้างสรรค์ชวนคนรุ่นใหม่ออกแบบหมวกนิรภัยให้กับตนเองและคู่รักในวันวาเลนไทน์ โดยในปีนี้มีการปรับการทำงานให้ตอบโจทย์เท่าทันวัยรุ่นยุคใหม่ ตามกระแสวันสำคัญและสื่อออนไลน์ เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆในมหาวิทยาลัย ในโรงเรียนและในชุมชนได้อย่างยั่งยืน ตามแนวคิดเด็กคิดเด็กทำ เด็กนำผู้ใหญ่หนุน เป็นการทำงานที่ปลูกฝังให้เด็กมีสุขภาพดีรักตัวเอง เลี่ยงต่อสิ่งไม่ดี เหล้าบุหรี่อุบัติเหตุและการพนัน แล้วก็ส่งความห่วงใยไปยังคนรอบข้างได้ด้วยนะคะ สุขแบบไทยใจพอเพียงช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
ลองจินตนาการซิว่าถ้าอนาคตพลาสติกและเคมีภัณฑ์ทำอะไรได้มากกว่าทุกวันนี้โลกเราจะเป็นยังไง โลกสวยเป็นไปได้จริง ข้อจำกัดไม่ใช่เรื่องใหญ่ในการทำตามฝัน เพราะทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยนวัตกรรมพลาสติกและเคมีภัณฑ์ จี ซี ผู้ดำเนินธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อความสุขของคนไทยในวันนี้และอนาคต
กลับเข้าสู่สุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ประมาณว่าเป็นญี่ปุ่นแล้วกัน อ้าว ก็ถ้าแบบมันไม่สภาพอากาศเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ปลูกผลไม้ประเภทนี้เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยทำได้ยากมาก ในความเป็นจริงยืนอยู่จริงๆก็คือที่จังหวัดระยองนะคะ แต่ว่าด้วยอุณหภูมิสภาพบรรยากาศเนี่ยจำลองเหมือนกับว่าได้ปลูกที่ญี่ปุ่นเลย กับสตรอเบอรี่ค่ะพันธุ์ อากิฮิเมะนะคะ
อาคิฮิเมะค่ะ
เดี๋ยวต้องไปฟังทั้งนักการตลาดนักวิเคราะห์และวางแผนคุยกันนะคะ คุณปัญจรีบุญติดหรือว่าคุณพีชนะคะ แล้วก็คุณกาญจนาภาเจริญสุขนะคะ หรือว่าคุณฝ้ายสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำไม ทำไมถึงมาเกิดสตรอเบอรี่ได้ คือถ้าสตรอเบอรี่ที่เชียงใหม่เชียงราย
ค่ะ
อ่ะเขาค้อนะยังพอที่จะแบบเออเป็นไปได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ระยองนี่คือร้อนสุดๆเนาะ
ใช่
ทำไมถึงมีสตรอเบอรี่ที่นี่ได้คะ
คือจริงๆแล้วนะคะการปลูกสตรอเบอรี่ของฮารุมิกินะคะก็เป็นงานต่อยอดจากโครงการวิจัยและปลูกดอกไม้เมืองหนาวในช่วงปี
อ๋อ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เราคิดว่าเราจะต่อยอดทำอะไรได้บ้างเพราะเรามีโรงความเย็นอยู่บนพื้นที่นี้นะคะก็เกิดเป็นการเริ่มวิจัยและทดลองปลูกสตรอเบอรี่ในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะได้ลองปลูกทั้งสายพันธุ์พระราชทาน แปดสิบ ของโครงการหลวงนะคะ
ค่ะ
มีสายพันธุ์อื่นๆจากต่างประเทศจนประสบความสำเร็จได้ผลผลิตที่ใหญ่
อ๋อ อ๋อ
สวยงามนะคะแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีเราจึงเดินทางไปดูงานกันที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะแล้วก็ได้คัดเลือกสายพันธุ์อาคิฮิเมะซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดจากเมืองชิซุโอกะประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เหตุผลที่เราเลือกอาคิฮิเมะผลผลิตเขามี
ค่ะ
ผลใหญ่นะคะแล้วก็มีสีแดงสด
อ๋อ น่ากินอ่ะเอาง่ายๆแค่นั้นแหละ
น่าทานน่าทาน ผิวเขาจะแวววาวนะคะเอกลักษณ์ของเขานี่ถ้าได้ชิมจะรู้เลยว่ากลิ่นหอม
ใช่ไหม เนาะ
มีกลิ่นหอมเบาๆนะคะแล้วก็
บิวบิวบิว
อาบิวสุดนะคะ
เป็นการบิวอีกแล้ว
<laughs> แล้วก็
คืออยากกินอ่ะ
รสสัมผัสที่นุ่มละมุนอันนี้เป็นความแตกต่างจากสายพันธุ์อื่นๆที่ปลูกในประเทศไทย
อ่า แต่ว่าสิ่งที่ชาวบ้านคงสงสัยเนาะว่าอ้าวแล้วเราคืออะไรที่เราพัฒนาเนี่ยจากเรื่องของการเอาพืชเมืองหนาวมาลงใช่ป่ะแล้วมาเป็นสตรอเบอรี่
ค่ะ
เรามีอะไรที่ทำให้เราอะทำได้หรอกับพืชเมืองหนาวอะค่ะ
ก็คือเราจะมีเทคโนโลยีการปลูกอะค่ะ
ค่ะ
ในพื้นที่ระบบปิดก็คืออย่างที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นพื้นที่ประมาณ ห้าพัน ตารางเมตรนะคะ
ค่ะ
ใช้ระบบ จี Smart System นะคะ ก็คือเราจะสามารถควบคุมอุณหภูมิ
อ่าฮะ
ควบคุมสภาวะแวดล้อมทุกอย่างที่เหมาะสมกับสตรอเบอรี่ แล้วก็จะมีระบบการให้น้ำระบบให้ปุ๋ยรวมถึงม่านแสงที่จะเอ่อ
อ่า
control แสงแล้วก็คุม ยู วี
แล้วทำไมถึงเย็นได้คะ
จริงๆแล้วเนี่ยในกระบวนการ มันเกิดจากกระบวนการเปลี่ยนถ่ายสถานะก๊าซนะคะ เวลาที่เราขนส่งก๊าซธรรมชาติเข้ามาเนี่ย เราจะมาในรูปของของเหลวด้วยอุณหภูมินะคะที่ที่ถึงมาตรฐานของเขา และพอเราเปลี่ยนถ่ายสถานะจากของเหลวเป็นก๊าซเพื่อส่งถึงลูกค้าเนี่ย ในกระบวนการนี้เราจะมีพลังงานความเย็นที่เหลือทิ้งลงไปในทะเล ก็มีการที่จะประยุกต์นวัตกรรมตรงนี้ต่อยอดเข้ามาในโรงเรือนนะคะพอเรามีโรงเรือนแบบนี้มันก็เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพนะคะ ก็ให้กับคนในพื้นที่ที่เป็นคนระยอง
อ๋อ
หรือว่าเป็นทีมงานที่มาอาศัยอยู่ในระยองได้เป็นเวลานานนะคะ ก็เรียนรู้แล้วก็เติบโตแก้ปัญหาวิจัยทดลองไปกับเรานะคะ จนทุกวันนี้ก็เกิดผลผลิตขึ้นมา
เราทำจริงๆนะคะประมาณกี่ปีคะ
สำหรับสตรอเบอรี่เนี่ยก็เริ่มที่จะทดลองสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็มาเป็นอากิฮิเมะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เราได้ต้อนรับคนมาที่เนี่ย
ค่ะ
อย่างน้อยอะเรื่องของสตรอเบอรี่เยอะไหมคะ
เยอะค่ะ มีผู้ที่สนใจเยอะ แต่ว่าด้วยโรงเรือนของเราเนี่ยยังเป็นระบบปิดอยู่แล้วก็ป้องกันเขาเรียกว่า
อืม
โรคพืชโรคแมลงที่ติดมากับ
น่ะอ่าอ่าอ่า
ของคณะเยี่ยมชมเข้ามาค่ะ เราเลยเป็นยังยังไม่เปิดเป็นทางการให้กับบุคคลภายนอกเข้าชมค่ะ
อ๋อ อ๋อต้องยังเปิดไม่อืมอ
แต่ในอืนาคตอาจจะมีค่ะ
ม
เราอาจจะไม่ได้ไป เราอาจจะคิดว่าเราสะอาด แต่จริงๆเราอาจจะมีแบบ
ฝุ่นละออง
โรคพืชฝุ่นละออง หรือว่าเชื้อราติด
เกสร
อาติดติดเสื้อผ้าเข้ามา
อ๋อ
จึงเวลาเข้ามาในโรงเรือนต้องสวมเสื้อกาวต้องคลีนต้องสะอาด
คลีนต้องคลีน
แล้วก็รองเท้าก็ต้องใส่เป็นบูทที่ผ่านการฆ่าเชื้อ แล้วก็เหยียบน้ำยาเข้ามาเพื่อให้ ร่างกายเราสะอาดใช่ค่ะเขาก็จะได้ปลอดภัยแข็งแรงไม่ติดโรคด้วย
เราจะได้ควบคุมได้ใช่ไหมคะ อ่าฮะ อ่า ในฐานะที่เป็นคนทำงานอ่ะ คือคืออย่างพี่ใช่พี่ก็จะแบบว่าเฮ้ยมันมีสตรอเบอรี่ที่ระยองด้วยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างว่าเอ้ยมันมันไม่ใช่พืชที่ควรจะมาปลูกได้ในที่ร้อนแหละเราก็ทำได้เนาะ อย่างน้อย Amazing อ่ะใช่ไหมคนจะมาถูกไหมคะ
ค่ะ ก็หนักหน่วงนะคะคือ
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
ทีมงานก็ใหม่กันทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่แรกเริ่มเลย แต่ว่าเราก็มีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทางอาจารย์จากมหาวิทยาลัยต่างๆ รวมถึงผู้เชี่ยวชาญจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็แล้วก็ทีมงานที่เข้ามาทำงานกับเราค่ะ เรียนรู้กันไปทุกวัน
อ๋อโอเค
แล้วก็มีการเก็บสถิติเก็บข้อมูลว่าเราจะรับมือโรคพืชและแมลงได้ยังไงนะคะ อย่างในโรงเรือนนี้ก็มั่นใจได้ว่าปลอดภัย
อ่าฮะ
ถ้าดูจากเรามีรังผึ้งนะคะ เพราะว่าผึ้งเนี่ยจะสามารถที่จะ
อันนี้คือคนงานสำคัญเลยใช่ป่ะคะ
ใช่ใช่เขาเป็นแรงงานของเราทำทำงานอย่างเพลิดเพลินมีความสุขได้
ของที่นี่เลยใช่ไหม ทำไมคุณ ใช้งานหนักหรือเปล่า
ใช้งานหนักนิดนึงนะคะ <laughs> ต้องคัดเลือกสายพันธุ์ด้วย
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เป็นสายพันธุ์อิตาเลียน
อ๋อ
เขาจะทนความเย็น
ว้าว อ๋อ
แล้วก็ทำงานเก่งค่ะ ไม่ขี้เกียจนะคะ แล้วก็สามารถปฏิบัติงานในความเย็นได้
เป็นผึ้งอ้วนอ่ะ
ใช่ค่ะ แต่ก็ดุเหมือนกันนะคะใช่
จริงเหรอ
แล้วก็เขาสามารถที่จะช่วยให้เราได้ผลผลิตที่รูปทรง V shape สวยงาม ขายได้ราคา ก็รวมถึงเขาเป็นตัวทำให้เรามั่นใจ ลูกค้ามั่นใจได้ว่าโรงเรือนของเราผลผลิตของเราเนี่ยสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน เพราะว่าเขาสามารถที่จะอยู่ได้ในที่ที่ปลอดภัยจากเคมีเท่านั้น
ที่นี่ไม่ได้มีแค่ผึ้งนะคะเนี่ยพูดถึงก็บินผ่านบรึบไปเลยนะ แต่ว่ายังมีแมลงอื่นๆที่เราเอามาใช้ อันนี้เรามี concept อะไรอ่ะทำไมถึงต้องมีตัวอื่นๆเข้ามาแถมด้วย
ก็คือในกระบวนการปลูกและดูแลทั้งหมดเนี่ยเราจะเน้นใช้ระบบชีวพันธุ์ในการดูแลกำจัดโรคพืชและแมลงนะคะ อย่างในตัวการกำจัดโรคต่างๆเนี่ยเราก็มีการเลี้ยงไรตัวห้ามแมลงต่างๆนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยเข้าไปดูแลแล้วก็แก้ไขปัญหาในจุดๆนั้นที่เราเจออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะเน้นใช้ธรรมชาติสู้กับธรรมชาติด้วยกัน
อ๋อ อย่างสตรอเบอรี่อะค่ะในหนึ่งครั้งเนี่ยอย่างหนึ่งต้นอย่างเงี้ยเราเราปลูกแล้วเราเก็บเกี่ยวได้ยังไงบ้างคะ
ก็รอบระยะเวลาตั้งแต่ลงปลูกนะคะ จนถึงรอบที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ก็ใช้เวลาประมาณ เก้าสิบ วัน
อย่างอย่างทิศทางที่เราทำเนี่ยเอ่อถ้าเราจะนับว่าเราเราจะทำการค้า
ค่ะ
ถือว่าเป็นการทำการค้าได้จริงจังได้ไหมเท่าที่เราทดลองทำมาเนาะ
ค่ะจริงจริงจังได้นะคะเพราะว่าผลตอบรับจากการที่เราเข้าขายที่
ได้ไหม ได้ใช่ไหม
Gourmet Market สยามพารากอน
อ๋อ
แล้วก็ไปออกบูธตามสถานที่ต่างๆที่เราไปจัดงานลูกค้าก็ให้การตอบรับดีนะคะ แล้วก็มีลูกค้าสั่งซื้อผ่านช่องทางหลังบ้าน
อืม
มากมายนะคะ ก็ ถ้าเรามีกระบวนการวางแผนที่ดีทำการตลาดที่ดี
ค่ะ
แล้วก็สามารถทำ production ของเราได้นิ่งและเสถียรเนี่ย ก็มั่นใจได้ว่าสตรอเบอรี่ฮารุมิกิก็ต่อยอดไปได้ไกลค่ะ
อ่าที่นี่เป็นพื้นที่ที่แบบเอ่อ นอกจากมีความมหัศจรรย์ที่ว่าเออเอาสตรอเบอรี่ซึ่งเป็นพืชเมืองหนาวเนี่ยมาปลูกในพื้นที่ร้อนๆได้แล้วเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามีการใช้กลไกบางอย่าง
ค่ะ
เข้ามาสนับสนุนนะคะทำให้เอ่อแทนที่จะเป็นของเหลือทิ้งเนี่ยเอามาเกิดประโยชน์แล้วก็หมุนเวียนได้จริงๆน่ะถ้าสมมุติว่าเอามาใช้ดีๆก็ พัฒนาไปได้หลายอย่างเลยใช่ไหมคะไม่ใช่แค่ว่าเอ่อทำสตรอเบอรี่หรือแม้แต่ว่าคนอื่นเนี่ยเข้ามาดูงานก็เอาแนวคิดแบบเนี้ยแทนที่เราจะแบบสมมุติมีในกิจการเราเป็นของเหลือทิ้ง
ค่ะ ค่ะ
ลองมาพลิกแพลงดูดีว่าเออสามารถที่จะเอามาสร้างประโยชน์
ค่ะ
ค่ะเขาสร้างประโยชน์ได้ได้เยอะนะอย่างน้อยๆอ่ะคนจะมาระยองอ่ะก็ต้องนึกถึงฟาร์มสตรอเบอรี่แห่งนี้สัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะพามาดูในผลิตภัณฑ์ของเขาใช่ไหมคะคือสตรอเบอรี่นี่ไม่ได้ผลิตมาแค่เป็นเป็นลูก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเอาไปทำอย่างอื่นเป็นนมเป็นแยมมีใช่ไหมคะ
เป็นเป็นน้ำสตรอเบอรี
น้ำสตรอเบอ่รี่อ่าก็มีนะคะแต่ว่าใครอยากจะดูเพื่อที่จะตามมาชิมต้องดูสัปดาห์หน้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สัปดาห์นี้ขอบคุณทั้งน้องพีและน้องฝ้ายเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรายังคุยกันต่อเนาะสัปดาห์หน้าเดี๋ยวให้คุยเรื่องของการต่อยอดจาก
ค่ะ ค่ะ
ผลิตผลอันเนี้ยสามารถที่จะเป็นไอเดียสำหรับหลายๆคนที่อาจจะทำเกษตรอยู่ก็ได้
ค่ะ
นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ สุขแบบไทยใจพอเพียงในสัปดาห์นี้นะคะ แต่ว่าสัปดาห์หน้าใครที่โหอยากจะทดลองหรือว่าอยากจะรู้อีกนะคะ เกี่ยวกับฮารุมิกิฟาร์มที่ระยองเนี่ยนะคะ ห้ามพลาดเพราะว่าเราจะพาไปชมนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ แค่มองแค่นี้ก็ยังอยากจะกิน คือถ้ากินได้นี่ก็เอาปากไปงับแล้วนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าอดใจไว้ก่อนเพ่เดี๋ยวไปรอซื้อข้างหน้าได้นะคะ อ่า ก็ต้องติดตามนะคะ กับสุขแบบไทยใจพอเพียง วันศุกร์หน้า เก้าโมงสามสิบห้า นาที ทางททบห้า ติดตามรายการย้อนหลังก็ได้นะคะ Facebook Page สุขแบบไทยใจพอเพียง วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขอดมสตรอเบอรี่ก่อน เพราะว่ามันหอมมากๆ แค่นั่งอยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นเลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ หอมจริง ต้องดูอาทิตย์หน้า